พี่น้องผมโกโบริน้อยพี่น้องเอ้ยโกโบริเออไหนละอังสุมาลิน <laughs> อังสุมาลินอังสุมาลินอยู่ไหนลูก แม่ทำอะไรข้างหลังทำไม
โอ้ยพับผ้า
โอ้นึกว่าทำอะไรลกจังเลยเนาะ
พับผ้ามานา
อ๋อครับผม
เก็บผ้าแล้วก็พับ
ป้าคือได้หมวกโกโบริงามแต่ครับ เอาหันหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งในเวียงโกโบริ
มีเบิดหมวกเนี่ยก็มี
หันมาหันมาเอ้ยเอ้ยตึงดึงดึงดึงอะดึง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 อะดึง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 อะดึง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 อะดึงดึงดึงตึ๊ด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  เออพี่น้อง
เป็นคนผู้ให้บ่มีใครมาสนใจ
โอ้ยจะท้ายกล้องเนี่ยจะมาหันหลังให้แต่พี่น้องเบิ่งมาเดี๋ยว
ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย
เออเป็นคน
ธรรมดาพ่อแม่เฮ็ดนาและนายเอ่ย
และอายเอ่ย ดึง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 อะดึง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 อะดึงดึงเอาซ้อนดักย้อนดักดูดึง มาหันมาโกโบริมา พี่น้อง โกโบริจะแปรงฟัน ได้ ได้ เอ
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด
นั่น
เงียบ แม่สั่งให้เงียบ เอ้ยใครขยักมาเงียบโอเค เออจ้า เงียบแม่สั่งให้เงียบเอ้ย
แจ๊ะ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 ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาใกล้พ่อพ่อถ่ายคลิปอยู่ เฮ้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  คือได้ใส่หมวกโกโบริงามเลยวะ มามามาพี่มา เอาหมวกใส่หมวกโกโบริมาโชว์พี่น้องเร็ว
หมวกช้างก็มีนะ ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขียวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
อันนั้นคือแม่กำลังจะซักมาแล้วจะพับไว้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันแม่นหกเด้อพี่น้องเพิ่นซักมาแล้วเพิ่นสิพับครับผม
พับเข้าตู้
ว่าข้างนอกก็ตากบ่ได้
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องมามอง เพราะในคลองมีหอยปู มีหอยปลาปูติลูก
หอยปูปลา อะไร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 โมโหอะไรละ เฮ้ ไอ้เจ้ มันเด้อเด้อไอ้เด้อเด้อโกโบริ ต้องหาอังสุมาลินมาให้แล้ว บ่เราก็ได้นะแต่สมัยว่าเป็นเด็กน้อยหนังอันนี้ดังดังเด้แต่กี้เบิร์ดธงชัยเล่นเนาะเบิร์ดธงชัยเล่นกับมนฤดีบอกกันจำบ่ผิด
นี่ไงมนฤดีก็นั่งอยู่นี่ไง
<laughs> เบิ่งดีดีโทรทัศน์ขาวดำเมื่อกี้เนาะโกโบริถึงไม่ทับสงคราม สงครามเราถึงไม่ทับบ่เป็นรถไห้น้ำแต่เป็นเด็กน้อย <laughs> เบิ่งดีเลียหนังเรื่องนี้แล้วการต่อมาก็แม่นบุรุษวรธรรมเล่นกับผู้ใดผู้จำบ่ได้ เบิร์ดธงชัยก็เล่น บุรุษวรธรรมก็เล่น แต่บุรุษวรธรรมเสียชีวิตแล้วปัจจุบันแล้ว มานะเอ้ย เอา ลาพี่ลาน้องแล้วกัน เอา ลาพี่ลาน้องเร็ว สำหรับคลิปนี้มานาลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า หันหน้ามาหน่อย เฮ้ย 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 อะไรเอ่ย มานาเอ้ย เออ เออ มานา เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า